งานวันคอนพี่ฟ้า มีคนถามพี่เข้ามาน้อยมากว่าคุยอะไรกับพี่ฟ้า พี่ก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เริ่มแรกเลยพี่ก็ให้บรายพี่ staff คนนี้ แล้วก็บอกพี่เขาว่าถ่ายเป็นวิดีโอเลยนะคะ แบบ long shot เลยเดี๋ยวไป cap เอาเอง แต่พี่ลืมบรายพี่โจ
อิงฟ้าชวนคุยใช่ คุณแม่พี่โจดูไลฟ์อยู่สวัสดีครับ
พูดไม่หยุดเลย ไม่ได้ยินเสียงเลยว่าคุยอะไรกับพี่ฟ้า แต่ไม่เป็นไรค่ะพี่โจ พิมพ์จำได้ว่าพิมพ์คุยอะไรกับพี่ฟ้า
ถ่ายวิดีโอค่ะ โอเคค่ะ
ที่เซอร์ไพรส์คือพี่ฟ้าจำฉันได้ แล้วคือทุกอย่างมันดู real มาก เพราะว่าพี่ฟ้าตกใจเหมือนเห็นผีเลย เขาจำได้ไงอ่ะ เพราะว่าพี่ฟ้าไม่เคยมาดูคลิปพี่เลย มีแค่คลิปเดียวอ่ะที่มากดไลค์ ที่เหลือก็คือไม่เคยดูเลย คือฉัน follow เขา ถ้าเขาดูคลิปไหนมันโชว์อยู่แล้วว่าเขาดู แต่มันไม่ไม่มีไง อิจฉาแฟนคลับเขาเลยนะ เขาใส่ใจแฟนคลับเขามากเลยอะ
แฟนคลับทุกคนคือครอบครัวเรา
รีวิวความรู้สึกตอนที่ไปเจอพี่ฟ้าตอนนั้น มันจะไม่เหมือนกับว่าเราไปเจอดารา เพราะว่าฉันชอบเขาแบบแฟน ขอโทษนะคะพี่ฟ้าที่หนูเนียนเป็นแฟนคลับพี่มานานมาก
เดี๋ยวหาไม้แขวนเสื้อก่อน นี่ไง
ไม่ได้เป็นแฟนคลับชอบแบบแฟน
ตลก
<laughs> มันก็เลยจะไม่เขินเหมือนตอนเจอดาราที่แบบตึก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  แต่มันจะเป็นความรู้สึกอบอุ่นละมุนจักจี้นิดนิด
รู้จักไหม เนี่ย
<laughs> ที่ real อีกอย่างแล้วรู้สึกว่าแบบอุ๊ยผู้หญิงคนนี้แม่ง real จังเลย ก็คือจังหวะที่มองตาเขาแล้วเขาก็ยิ้มแล้ว dimple มันก็ขึ้นอะน่ารักมาก แล้วมันไม่ใช่แค่ dimple ขึ้นตรงตามันขึ้นด้วย ซึ่งถ้าเกิดตรงตากับ dimple ขึ้นอะมันคือรอยยิ้มจริงๆ แล้วฉันก็จงใจมองตาเขาให้ถึงแปดวิเพื่อให้เขาตกหลุมรักฉัน นี่จังหวะนี้จังหวะนี้มีใจแล้วมีใจแล้ว มีใจร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่เลย ใช่เลย
มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคิดไปเอง